สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ลูกค้าเอารถมาซ่อมที่กิจกรรม Mobile หรือ Service Day เรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะครับผมนะ จะได้ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับ แม่ชื่ออันไหนครับผม
ชื่อขวัญนภาจ้า
แม่ขวัญนภา แม่ขวัญครับ มื้อนี้แม่ขวัญเอารถมาเฮ็ดอันไหนครับ
เอามาเปลี่ยนอันลูกยาง
เปลี่ยนลูกยางนะครับ
ลูกยางพวงมาลัย
มื้อนี้นะครับ ครับผม มื้อนี้เฮากะเช็คฟรีนะครับเช็คฟรีแล้วกะอะไหล่นะครับ
ค่ะ
ลดถึง 15% นะครับ บริการซ่อมฟรี เช็คฟรีนะครับผม แม่ใช้มาโดนปานใดแล้วครับ คูโบต้านี่
10 ปีแล้ว
10 ปีนะครับ
คันแรก
แม่ใช้มา 10 ปี
ปี
รถแม่สองคันเลยบ่ครับ
สองคันค่ะ
อ๋อ รถแม่เอามา เพิ่นซื้อสองคันแล้วเด้ครับ บัดนี้แม่เฮ็ดอันไหนครับ เฮ็ดเกษตร
เฮ็ดไฮ่มัน ไฮ่อ้อย
ไฮ่มัน ไฮ่อ้อย อนาคตนี่อยากขยับรุ่นบ่ครับ
ขยับอยู่ หาเงินอีกจักปีสองปีก็เถินละละ
ปีสองปีนะครับ <laughs> ผมมาบ่ฮอดปีสองปีแล้วครับ ขายมันน่าที่ คันนี้เบิดงวดแล้วบ่ครับ
เบิดก็โดนแล้ว
คันนี้เบิดงวดแล้ว
คันนี้ก็เบิดแล้วค่ะ
เบิดงวดแล้วครับ ผมมาบ่ฮอดปีสองปีนะครับผมนะ บางทีผมขอถามนิดนึงนะครับ การบริการหลังการขายเฮาเป็นจังไดเนี่ย เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนี่ยครับ
เอา เพิ่นก็บริการหลังการขาย เพิ่นก็มาดีอยู่ดอก เพิ่นดีอยู่ โทรไปบ่ได้เพิ่นก็มาโลด เพิ่นบ่ได้ยากนี่ เพิ่นมาเพิ่นก็กันเอง คือหยังนี่ บอกเฮ็ดหยังเพิ่นก็
บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เฮ็ดให้ดีอยู่ เออ อันใดบ่ดีก็บอกเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดให้ใหม่อยู่ ครับ บริการหลังการขายเพิ่นก็ดีอยู่ดอก
ครับผมครับ
จั่งว่าได้ไปเอานำเพิ่นดูนั่นล่ะ มันสิมีคันที่สามที่สี่มาอีกอยู่นี่
คันที่สามที่สี่นะครับ ครับผมครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแม่ขวัญครับผม เดี๋ยวผมก็สิมีเสื้อนะครับ จากคูโบต้าอุดรครับ ครับผมมอบให้แม่นะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับผม